สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำซามูซ่าไก่กันค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนเลยนะคะ เราก็จะมาหั่นหอมใหญ่ หั่นให้เป็นลูกเต๋าเล็กๆนะคะ หรือว่าใครจะใช้เป็นแบบ ใช้เครื่องสับก็ได้นะคะ ต่อมาเราก็จะมาหั่นแครอทกันค่ะ เราก็จะใช้เป็นลูกเต๋าเล็กนะคะ เวลาเราผัดก็จะได้สุกง่ายนะคะ นี่ก็จะเป็นมันฝรั่งที่เราไปต้มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาบดนะคะ ใครจะชอบแบบเป็นหั่นเป็นลูกเต๋าก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะใช้เป็นบดค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาพักไว้นะคะ
วัตถุดิบเราก็พร้อมแล้วนะคะ ก็จะมีมันฝรั่งนะคะ ที่เราไปบดเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้นะคะ แล้วก็ไก่นะคะ เราเอาไปบดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น เม็ดถั่ว ลันเตานะคะ เราใช้แบบเป็นกระป๋องนะคะ แล้วก็มีแครอทที่เราหั่นไว้เมื่อกี้นี้นะคะ แล้วก็มีหอมใหญ่ค่ะ แล้วอันนี้ก็จะมีเครื่องเทศนะคะ ก็จะเราเครื่องเทศเราก็จะมีน้ำตาลทราย แล้วก็ เกลือนะคะ แล้วก็จะเป็น เม็ดผักชีป่นนะคะ แล้วก็จะเป็นขิงยี่หร่าเม็ดผักชีนะคะ แล้วก็จะมีผงกะหรี่นะคะ แล้วก็จะเป็น ผงขมิ้นนะคะ ค่ะวัตถุดิบเราก็พร้อมแล้วนะคะ เราก็ไปเริ่มลงมือผัดไส้กันเลยค่ะ เราก็จะมาตั้งกระทะเลยนะคะ เราก็จะใส่เนยลงไปค่ะ ตามด้วยหอมใหญ่ เอาไปผัด ก็ใส่เนื้อไก่ลงไปเลยค่ะ ไก่นี่เราเอาไป บดเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือใครจะเอาไปสับก็ได้นะคะ ปริมาณปริมาณสัดส่วนก็เดี๋ยวเขียนไว้ที่ใต้คลิปนะคะ แล้วเราก็จะใส่แครอทลงไปเลยค่ะ
เราก็จะใส่อันนี้ลงไปค่ะ ก็ตามด้วยอันนี้นะคะ ตามด้วยผงกะหรี่ประมาณครึ่งช้อนชาหนึ่งช้อนชานะคะ เราก็จะใส่ผงขมิ้นลงไปค่ะนิดหน่อยนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ผัดเลยค่ะ หอมมากเลยค่ะ ก็จะใส่เกลือลงไปหน่อยนะคะ ก็น้ำตาลทราย
ก็จะใส่ ถั่วลงไปค่ะ เอ่อ ถั่วลันเตาลงไปนะคะ แล้วก็คลุกผัด วันนี้เราใช้เป็นถั่วเม็ดเล็กนะคะ
ค่ะหลังจากที่เราผัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาไส้มาใส่กับมันฝรั่งที่เราทำเตรียมเอาไว้นะคะ เราก็จะมานวด ที่ด้านนอกผสมให้เขาเข้ากันนะคะ ตอนนี้ยังร้อนอยู่นะคะ
เราก็จะมา
เดี๋ยวเราก็
นวดไป
คอยให้เขาอุ่นๆหน่อยนะคะ
ผสมให้เขาเข้ากันนะคะ
แล้วเราก็จะมา นวดเขาด้วยมือค่ะ เราก็จะให้เขาเข้ากันเลยนะคะ เราเดี๋ยวมาห่อกันค่ะ
เราก็จะมาห่อไส้ ห่อเอ่อซามูซ่ากันนะคะ เราก็จะทำแป้งขึ้นไปพับสามเหลี่ยมนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ตักไส้มาใส่วางเลยค่ะ แล้วเราก็พับไปสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็หมุนไปเลยค่ะ พอเหลือมาแล้วหน่อยนึงนะคะ เราก็จะใส่ เราก็จะเอาแป้งที่เราเตรียมมาไว้นะคะ ทาลงไปเลยค่ะ แป้งอะไรก็ได้นะคะ แป้งจะเป็นแป้งเอ่อ สาลีอเนกประสงค์ก็ได้นะคะ แล้วก็ แค่นี้เองค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะมาทำในส่วนที่เหลือให้เสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปทอดกันค่ะ
เราก็จะมาทอดซามูซ่าที่เราห่อไว้นะคะ แล้วนะคะ เราก็จะเอาขึ้นนะคะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ กรอบแล้วก็ กรอบมากเลยค่ะ อืม อร่อยเลยค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ
คลิปวิดีโอนี้เราก็จะขอตัวขอลาไปก่อนนะคะ
อืม
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากเป็นกำลังใจ ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายทุกคน